สวัสดีครับ ผมเอกคนเดินทาง หนุ่มสกลคนจริงใจนะครับ สบายดีพี่น้องคนลาวสุผู้สุคนเด้อ สบายดีพี่น้องคนลาวที่อยู่ต่างประเทศบ่ว่าสิเป็นอเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย หรือประเทศอื่นๆทั่วโลกเนาะ ข้าพเจ้าก็เพิ่งรู้ว่าพี่น้องคนลาวที่อยู่ต่างประเทศนั่นรับชมช่องของข้าพเจ้าหลายนะครับ เกือบ 20% เลยนะแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนาะ ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตามข้าพเจ้ารับชมช่องของข้าพเจ้า เป็นที่รับรู้กันนะครับว่าตอนนี้พี่น้องคนไทยนั้นนิยมมาเที่ยวสปป.ลาวมากนะครับ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ หรือว่าช่วงหยุดยาวนะครับ หลวงพระบางวังเวียงไปไหนก็เจอแต่พี่น้องคนไทยนะครับ เวียงจันทน์ก็พี่น้องคนไทยเยอะนะครับ ก็ผมเองก็ดีใจกับทาง พี่น้องคนลาวทางสปป.ลาวนะครับ ที่พี่น้องคนไทยนะนิยมมาเที่ยวนะครับ คือจากหลายๆช่องที่เขาทำคลิปออกมานี่นะครับ ช่องใหญ่ๆเนี่ย ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ว่าพี่น้องคนไทยนั้นมา เที่ยวลาวนั้นมากจริงๆนะฮะ อย่างช่องไทยลาวทูเกเตอร์นี่ก็แกก็ทำคลิปมาบ่อยนะครับ ก็เห็นชัดเจนนะครับว่าพี่น้องคนลาวนั้น มาเที่ยว พูดผิดนะครับ พี่น้องคนไทยนั้นมาเที่ยวลาวเยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่ผ่อนลงเลยนะครับ ยังมาเหนียวแน่นมากเลยนะครับ ทั้งที่มันเป็นช่วง low season แล้วก็ดังที่ผมเคยทำคลิปไปหลายคลิปนะครับ ว่าผมเจอกับตัวเองนะครับ พี่น้องคนไทยเต็มหลวงพระบางนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายนโน่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ก็ยังมากเหมือนเดิมนะครับ สาเหตุสำคัญที่ทำให้พี่น้องคนไทยนั้นแห่มาเที่ยวสปป.ลาวก็ แน่นอนนะครับ ค่าเงินบาทมันแข็งค่านะครับ เมื่อเทียบกับค่าเงินกีบ จาก 350 กีบต่อ 1 บาทเป็นโอ้โห ตอนนี้ก็ 500 กีบต่อ 1 บาทนะครับ ดังนั้นนะครับมาเที่ยวลาวนี่นะครับ ค่าใช้จ่ายมันก็ถูกลงนะครับ อาหารการกินเนี่ย 20,000 กีบนะครับ แต่ก่อนเนี่ยก็เท่าไหร่ละ 60 บาท 70 บาท ตอนนี้นะครับก็ 40 บาท โอเคไหมครับ เอาง่ายๆนะครับ กาแฟเมซอนถ้ากินที่ประเทศไทยนั้นก็คือราวๆ 60 บาทนะครับ แต่มากินที่สปป.ลาวตอนนี้นะครับ คิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 40 บาทถึง 45 บาทเองนะครับ โอ้โห ถูกมากนะครับ ทั้งที่แต่ก่อนนะก็คือคิดเป็นเงินบาทก็ 60 บาท 55 บาท 60 บาทเหมือนกันนะครับ ดังนั้นใครมากินกาแฟเมซอนที่สปป.ลาวนี่คือได้กำไรนะฮะ และก็สาเหตุสำคัญอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ การมีรถไฟลาวจีนนะครับก็ทำให้การเดินทางไปมาสะดวกนะครับเวียงจันทร์ไปวังเวียงไปหลวงพระบางไปอุดมไซเนี่ยสายเหนือนี่ก็เดินทางสะดวกสบายนะครับก็เป็นสาเหตุสำคัญสาเหตุหนึ่งทำให้พี่น้องคนไทยนั้น มาเที่ยวสปป.ลาวเยอะขึ้นนะครับและผมคิดว่าช่วง high season ช่วงหน้าหนาวเนี่ยโอ้โห น่าจะแห่กันมาเพียบแน่นอนนะครับฟันธงเลยนะครับ ขนาด low season ยังขนาดนี้นะครับ high season จะขนาดไหนนะครับผมคิดว่าคงจะวุ่นวายน่าดูนะครับ แต่การไปเที่ยวลาวของผมนะครับตอนเดือนมิถุนายนนะครับผมอยู่หลวงพระบางหลายวัน ผมสังเกตว่าผมเจอพี่น้องคนเวียดนามเยอะนะครับที่หลวงพระบางนะครับที่ ยอดพระธาตุภูสีที่ตลาดเช้านะครับที่ร้านกาแฟภาษานิยม และก็ที่สำคัญคือสวนลาดแรงนะครับสวนลาดแรงเนี่ยที่เป็นเขาเล่นดนตรีและกินอาหารกันนะครับก็ตรงแถวๆตลาดแรงนั่นแหละครับ พี่น้องคนเวียดนามเยอะเลยนะครับมากันเป็นครอบครัวมากันเยอะเลยนะครับ ผมแปลกใจผมตกใจผมเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่า บอกตรงๆนะครับว่า สัก 5-6 ปีก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้เจอหรอกครับพี่น้องคนเวียดนามจะมาเที่ยวสปป.ลาวอันนี้พูดตามจริงนะครับ แต่การไปคราวนี้นะครับแม้กระทั่งไปน้ำตกกวางซีนะครับไปตาดกวางซีนี่ก็เจอพี่น้องคนเวียดนามทั้งเต็มเลยนะครับแสดงให้เห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่พี่น้องคนไทยนะครับมาเที่ยวสปป.ลาว นะฮะ คนเวียดนามก็มาเยอะนะครับ ผมว่ามันเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่พี่น้องคนเวียดนามนั้นพากันมาเที่ยวสปป.ลาวมาเที่ยวกับเพื่อนบ้านก็มันอยู่ใกล้นะครับก็ไม่ใช่แค่มาที่ลาวนะครับตอนนี้มาที่ไทยนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับพี่น้องคนเวียดนามนะครับก็มันอยู่ใกล้ๆกันนะฮะเดินทางแป๊บเดียวก็ถึงนะครับนั่งเครื่องบินชั่วโมงกว่าเนี่ยชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วนะครับ ก็แน่นอนล่ะครับค่าเงินดองนะครับมันแข็งค่าเมื่อเทียบกับค่าเงินกีบแข็งค่าขึ้นมาเยอะเลยนะครับ 30-40% มั้งนะฮะ ก็ทำให้พี่น้องคนเวียดนามนะมาเที่ยวสปป.ลาวมากขึ้นเพราะค่าเงินมันแข็งค่านะครับค่าเงินดอกมันแข็งค่าเมื่อเทียบกับค่าเงินกีบก็เหมือนกับค่าเงินบาทมันแข็งค่านะครับ เห็นไหมครับในวิกฤตมีโอกาสนะครับก็คือแต่ก่อนเนี่ยเราจะหายากนะครับพี่น้องคนเวียดนามจะมาเที่ยวสปป.ลาวนะครับตอนนี้มากันเยอะเลยนะครับและผมคิดว่าคงจะมากันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสปป.ลาวมันอยู่ใกล้เวียดนามนะครับการมาเที่ยวสปป.ลาวก็เหมือนกับการมาเที่ยวต่างประเทศก็เหมือนกับคนไทยไปเที่ยวลาวคนไทยไปเที่ยวเวียดนามไปเที่ยวกัมพูชานั่นแหละครับก็คือเหมือนกับได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะครับแล้วมันอยู่ใกล้กันนะครับเดินทางมันก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ผมลองเช็คสายการบินนะครับตอนนี้เวียงจันทน์ฮานอยนะครับก็4เที่ยวต่อสัปดาห์นะครับ ไปโฮจิมินห์ก็ไปไซง่อนนี่ก็2เที่ยวต่อสัปดาห์ ส่วนดานังเนี่ยนะครับผมก็เช็คอยู่นะครับแต่น่าจะมีบินไปนะแต่ผมเช็คอยู่ว่ามันมีกี่เที่ยวผมเช็คไม่ได้นะครับ แต่รถโดยสารจากเวียดนาม มาที่สปป.ลาวนั้นเยอะนะครับดานังเวมา นครหลวงเวียงจันทร์มาสวรรณเขตมาปากเซนะครับ อ๋อมีเยอะนะครับจากฮานอยมาก็มีนะครับแต่ก่อนเนี่ยฮานอยมาถึงหลวงพระบางเลยนะครับโอ้โหนั่งกันยาวเลยนะฮะ แล้วก็จากไหนล่ะหาตินมา ท่าแขกนะครับเมืองวินมาท่าแขกอย่างเงี้ยก็มีเยอะกว่ารถมาจากไทยมาด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็นี่ก็คือช่องทางหนึ่งที่พี่น้องคนเวียดนามนะมาเที่ยวสปป.ลาวนะครับแล้วก็ตอนนี้เครื่องบินนี่ก็มากันเยอะขึ้นนะครับและผมคิดว่าในอนาคตนี่นะครับสายการบินอย่างเวียดเจ็ตเนี่ยนะครับน่าจะเปิดบินมาลงที่ หัวเมืองสำคัญของสปป.ลาวไม่ว่าจะเป็นเวียงจันทร์หลวงพระบางปากเซนะครับ ผมคิดว่าหลวงพระบางเนี่ยน่าสนใจนะครับคือถ้าทำให้เป็นหับการบินจริงๆขยายสนามบินนะครับ แล้วก็รองรับเครื่องบินที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะครับใหญ่หน่อยนะครับ ก็ น่าจะ ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่สปป.ลาวมากขึ้น ผมรู้สึกว่าเขาจะให้ทาง เกาหลีนะบริษัทเกาหลีนะครับมาอัปเกรดสนามบินหลวงพระบางอยู่นะครับหมายความว่าปรับปรุงระบบต่างๆรวมทั้งอาจจะขยายรันเวย์นะ แต่ผมไม่แน่ใจมันจะขยายได้ไหมเพราะว่าสนามบินหลวงพระบางเนี่ยมัน น่าจะตันแล้วนะครับแต่ผมก็ลุ้นให้มันขยายสนามบินให้ได้นะครับ คือ ตอนนี้เนี่ยนะครับคือที่ เวียงจันทร์นั้นก็บินไปโน่นนะครับ เกาหลีญี่ปุ่นก็มีนะครับจีนนะฮะ ใครพี่น้องคนไทยที่อยู่ทางอีสานเหนืออยากจะไปเที่ยวทางจีนทางเกาหลีทางญี่ปุ่น หรือจะบินไปลงฮานอยก็ไม่จำเป็นต้องบินไปกรุงเทพนะครับมาที่เวียงจันทร์นะก็บินต่อได้เลยนะฮะ และเมื่อจีนเปิดประเทศนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะเปิดประเทศในช่วง วันชาติของเขานะครับซึ่ง น่าจะตรงกับเดือนตุลาคมนะฮะ ก่อนโควิดนะครับนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวสปป.ลาวนี่เป็นล้านคนนะฮะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นล้านคนผมสืบข้อมูลมานี่นะครับไม่น้อยเลยนะฮะ ดังนั้นนะครับถ้า ประเทศจีนเปิดให้ คนจีนเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวไป ทั่วโลกได้นะครับผมคิดว่านักท่องเที่ยวจากจีนจะเดินทางมาสปป.ลาวก็น่าจะมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมันมีรถไฟเชื่อมกับยุนนานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องมีนักท่องเที่ยวจากทางนั้นทางยุนนานเนี่ยนะครับนั่งรถไฟมาเที่ยวสปป.ลาว มากขึ้นนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสของสปป.ลาวนั้นมีมากเลยตอนนี้นะครับก็เห็นได้ชัดนะครับว่าพี่น้องคนไทยก็มาเยอะ พี่น้องคนเวียดนามก็มาเยอะแน่นอนจีนต้องมาเยอะแน่นอนนะครับฟันธงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นโอกาสอันดีที่ทางสปป.ลาวนะครับจะปรับปรุงแก้ไขอะไรต่างๆนะครับกฎระเบียบต่างๆที่มันไม่เอื้ออำนวยนะครับ ก็ผมคิดว่าช่วงนี้ก็น่าจะแก้ไขได้แล้วนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็น่าจะมองเห็นแล้วนะครับว่าอะไรที่มัน มันยังล้าสมัยอยู่มันยัง หมายถึงว่าระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆอย่างนี้นะครับ รวมทั้ง ผู้ประกอบการที่ดังที่เรารับรู้กันนะครับ <laughs> ว่าก็เป็นช่วงที่น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับแต่ก็เป็นการฉวยโอกาสนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วว่า ถ้าจะ คิดราคาห้องพักเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่าคนมาเยอะเนี่ยก็ราคาห้องพักมันก็ควรจะปรับขึ้นแต่ก็ควรที่จะให้มันสมเหตุสมผลนะครับเสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี่ยก็โอเคคุณก็ขึ้นราคาไปอาจจะขึ้นไปจากเดิมนะครับ 20% 30% ก็ว่าไปแต่วันธรรมดาคุณก็อาจจะคิดราคาหนึ่งอย่างนี้นะครับก็ติดป้ายไว้ไม่ใช่อย่านึกจะขึ้นตามใจฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่น้องคนลาวมาก็ไม่อยากจะรับแต่พี่น้องคนไทยหรือต่างชาติเพราะว่าบวกราคาไปได้อันนี้ผมว่าไม่ควรนะครับ ก็ยุคสมัยนี้นะครับก็ดังที่เราว่าเรารับรู้กันนะครับว่าการทำธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเขาต้องเน้นแบบ กินน้อยๆแต่กินนานๆนะครับเน้นการขายบริการเน้นคนกลับมาเที่ยวนะครับไม่ใช่ว่ามาครั้งเดียวแล้วเอ้ย ไม่อยากมาเลยอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีๆเลยนะครับว่าการตีหัวเข้าบ้านเนี่ยไม่ควรนะครับ รวมทั้งนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวหลายๆแห่งนะครับ เละเทะนะครับขยะเต็มเลยผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับไซสมบูรณ์นะครับภูหัวโล้นเนี่ยแน่นอนแหละครับว่า คนที่ขึ้นไปเที่ยวก็ พี่น้องคนลาวเด็กๆเด็กๆด้วยแหละครับผมคิดว่าคนไปเที่ยวภูหัวโล้นไปนอนที่ข้างบนนั้นนะครับก็เด็กๆนะครับ อายุสัก20กว่าๆทั้งนั้นแหละครับไม่ค่อยมีหรอกครับคนแก่ขึ้นไปข้างบนนั้นนะครับแต่ทำไมมันมีขยะเต็มเลยนะฮะ ผมเห็น ยูทูบเบอร์เขาไปแล้วเขาถ่ายติดมาโอ้โหผมแหมของขึ้นเลยนะฮะ ผมคิดว่าจิตสำนึกเรื่องการรักษาความสะอาดสถานที่ท่องเที่ยวนี่สำคัญมากโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่นะครับที่ไปเที่ยวแล้วทิ้งขยะให้ดูต่างหน้าเนี่ย มันน่านะครับเพราะฉะนั้นต้องฝากทางพี่น้องคนลาวทางสปป.ลาวให้ดูแลเรื่องความสะอาดนะครับไม่ใช่ไป นั่งกินเบียร์ทิ้งขยะลงแม่น้ำซองอย่างเงี้ยลงแม่น้ำโขงลงแม่น้ำอูอย่างเงี้ยหรือบน ไปนอนแคมปิ้งแล้วก็ทิ้งขยะไว้ให้คนดูต่างหน้าอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราต้องรักษาความสะอาดดูแลความสะอาดนะครับสปป.ลาวคือบ้านของเราคือหน้าตาของเรานะฮะหน้าตาของประเทศไทยประเทศลาวนะครับ กลายเป็นคนลาวนะครับทิ้งขยะให้ดูต่างหน้าซะเองนะโอ้โห มันไม่ได้นะครับแล้วก็รวมทั้งข้าราชการตำรวจเนี่ยนะครับก็ต้องปรับตัวได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะจะไปทำมาหากินกับนักท่องเที่ยวต้องระวังให้ดีนะครับสื่อโซเชียลสมัยนี้มันแรงนะครับเหมือนกับยูทูบเบอร์คนดังของประเทศไทยอันแน่ออนทัวร์นะครับไปหัวพันนะฮะ เจอตำรวจเมืองซำใต้นะครับไปก่อกวนผมก็โทรไปถามคนที่ทางที่พาอันแน่ไปเพราะผมรู้จักกันกับผมนะครับ โชคดีคือแกไม่ยอมนะครับไม่ยอมตำรวจนั้นนะก็คือและตำรวจเองเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีความรู้มากพอนะครับคือจะมาถามถึงวีซ่าอย่างเงี้ยนะครับทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยนะฮะ คือไปลาวนี่ใช้แค่พาสปอร์ตก็อยู่ได้30วันคุณมาถามถึงวีซ่าแล้วบอกว่าเข้าเมืองผิดกฎหมายอย่างเงี้ยนะครับก็เจอต่อกลับไปก็สุดท้ายก็ต้องถอยไปนะครับคือต้องระวังตำรวจนะครับผมอยากจะฝากไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองต้องดูแลตำรวจแบบนี้ให้ดีๆหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันสร้างความเสียหายให้กับภาคท่องเที่ยวของประเทศลาวนะครับ คือผู้หลักผู้ใหญ่นะทำดีแล้วพยายามทำให้คนมาเที่ยวสปป.ลาวแต่ ผู้ปฏิบัติการนะครับข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยเขาไม่ <laughs> บางทีเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับก็อาจจะคิดอยากจะหาผลประโยชน์ส่วนตนอย่างเงี้ยนะครับต้องระวังให้ดีๆนะครับเพราะมัน สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติได้นะครับตอนนี้ลาวกำลังมาดีแล้วนะครับการท่องเที่ยวเนี่ย มันกำลังเป็นตัวนำเงินเข้ากับสปป.ลาวช่วยฟื้นฟูวิกฤตของสปป.ลาวนะครับอย่าให้ลาวพังเพราะ คนเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ได้นะครับ ยูทูบเบอร์ดังๆที่มาสปป.ลาวนั้นล้วนแล้วแต่มาเผยแพร่สิ่งดีๆให้กับพี่น้องคนไทยพี่น้องต่างประเทศนะครับยิ่งจะมีคนอยากจะมาเที่ยว ลาวมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ ถ้ามาเจอสิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันไม่ดีงามเนี่ยอย่างตำรวจที่จะมาหากินกับนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เนี่ยนะครับมันจะสร้างความเสียหายให้กับ ประเทศลาวมากนะครับผมว่า เขาเรียกว่าอะไรครับปลาเน่าตัวเดียวเนี่ยเหม็นทั้งข้องอย่างเงี้ยนะครับไม่ควรนะครับ สำหรับวิวทิวทัศน์ที่สปป.ลาวนั้นมันสวยงามอยู่แล้วนะครับมันเชิญชวนให้คนอยากมาเที่ยวอยู่แล้วนะครับ ก็ แล้วก็พี่น้องคนลาวนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับนิสัยดีน่ารักนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับรอยยิ้มของพี่น้องคนลาวนั้นจริงใจมากนะครับ ผมว่านี่คือเสน่ห์ของสปป.ลาวที่ทำให้คนอยากจะไปเยือนสปป.ลาวนะครับ ความจริงใจของพี่น้องคนลาวรอยยิ้มของพี่น้องคนลาวนั้นน่าประทับใจนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ